ตอนนี้ การคุกคามเปลี่ยนรูปแบบอย่างแยบยลขึ้นโดยไม่คุกคามโดยตรงแต่เป็นการคุกคามเชิงจิตวิทยาแทน บ่อยแค่ไหนบ่อยจนพ่อรู้จักตำรวจแทบทั้งโรงพักแล้ว
อ๋อ ตำรวจเนี่ยนะเวลามีเขาเคลื่อนไหวอะไรใหญ่ๆหรือว่ามีรายการอะไรใหญ่ๆอยู่ในจังหวัดเขาจะมาเฝ้าเลยครับ ตำรวจจะมาเฝ้าเลยให้ลูกน้องมาเฝ้าเลย คือจะออกไปไหนไม่ได้เลยเวลากินข้าวกินน้ำเขาจัดการเขาเลี้ยงให้เสร็จ
มีการมาคุกคามตัวเรารับมือได้โดยตลอด แต่จะเป็นห่วงคนอื่นๆที่ถูกคุกคามในขณะเดียวกันมากกว่า มันก็มีหลายครั้งที่พอตำรวจมาคุกคามเราก็ใส่เสื้อรัฐบาลส้นตีนใส่เสื้อนั่นนู่นนี่ ก็ถ้าอยากถ่ายรูปส่งนายก็ให้นายรู้ด้วยว่ารัฐบาลที่นายเลียตีนอยู่มันเป็นรัฐบาลส้นตีน อะไรแบบนี้ หรือการที่คุกคามแล้วเราก็ไม่ทำให้เป็นเรื่องปกติสุข เราก็พยายามเผยแพร่ให้สาธารณะรู้ว่า คนนี้คนนี้คนนี้กำลัง คุกคามเราอยู่
แล้วก็เขาก็ไม่ได้ซีเรียสเขาก็บอกว่านายสั่งมานะผมไม่มาก็ไม่ได้เขาพูดอย่างนี้เขาก็มาตามคำตามหน้าที่ของเขาให้จับตามองอยู่ตลอดเวลาอย่าให้คาดสายตาเขาว่าอย่างนั้น จนกว่ากิจกรรมอะไรจะเสร็จเรียบร้อย
มันเป็นคำถามที่ไม่สามารถ ตอบได้ด้วยตัวเอง เพราะว่าจุดมุ่งหมาย ที่ตั้งไว้มันก็มีแต่มันไม่สามารถเกิดขึ้นได้ ด้วยตัว ของตัวเอง ก็ยังไม่รู้ครับว่าจะไปถึงจุดไหนได้บ้าง จะไปหยุดที่ตรงไหน ระหว่างทางที่เดินไปก็ไม่รู้ว่าระหว่างทางสะพานจะขาดกลางทางหรือเปล่า ฟ้าจะถล่มหรือฝนจะทลาย ก็ ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาแต่ณตอนนี้ ก็ยัง keep walking ไปเรื่อยๆจนกว่า จะไม่ไหว ก็คำตอบก็คือแค่อยากเห็นประเทศไทย เพราะตอนนี้ถ้าพูดถึงประเทศไทย ในความหมายที่คิดออกคือการ หลับตา
ก็ทุกวันนี้ก็เห็นแล้วครับสังคมไทยเป็นยังไงทุกวันนี้ก็เห็นแล้วป่านนี้แล้วก็ไม่รู้จะให้ไปทางไหนแล้วครับมันไปไม่ได้อยู่แล้วล่ะครับ
จริงๆไม่อยากให้ยกเลิกมาตรา112นะครับเพราะว่าการยกเลิกมาตรา112มันก็ไม่ใช่ต้นตอของปัญหา สิ่งที่อยากให้ยกเลิกจริงๆคือ สิ่งที่มาตรา112คุ้มกันอยู่ ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงสถาบันพระมหากษัตริย์แต่หมายถึงความศักดิ์สิทธิ์ที่เหนือมนุษย์ สิ่งที่ทำให้คนไม่ใช่คน นั่นแหละครับคือ เป็นสิ่งที่ทำให้คนไม่เท่ากันนั่นแหละ อยากให้ยกเลิกการที่ทำให้คนไม่เท่ากันแล้วดึงคนให้กลับมาเท่ากัน เห็นคนเป็นคน อย่า ยกยอปอปั้นกันเป็นสมมุติเทพ